สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับวันนี้ก็บ่ายโมงสิบห้านะครับนะ นะฮะก็เดี๋ยวเรามาติดตามตลาดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับก็แน่นอนครับวันนี้ช่วงนี้อ่า ก็เรียกว่าอย่างนี้เป็นช่วงที่เราต้องอะไรนะ ผมพูดจับราชการไม่เป็นเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวพูดผิดถูกนะฮะเอาว่าช่วงนี้เราก็อยู่ช่วงเรียกอะไรใส่ชุดดำชุดขาวกันแล้วกันให้ความร่วมมือนะครับนะในช่วงนี้นะครับนะเอาครับเราก็มาดูกันต่อครับตลาดช่วงนี้ก็ ถือว่าภาพองค์รวมเนี่ยเอ่อ ยังไงนะ SET วันนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงนะครับร้อนแรงนะครับนะเพราะว่าในช่วงของการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะดีครับก็คงมาจากตัวของ DELTA นะครับนะนะครับเพราะว่า DELTA นั้นเขากระชากได้ค่อนข้างจะจะแรงนะครับจากงบที่ออกมานะครับนะแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวนะครับนะ การขยับขึ้นมาของ DELTA ก็แน่นอนมีผลกับ SET ค่อนข้างจะเยอะนะครับนะเพราะว่า SET นั้นสามารถที่จะทะยานตัวบวกได้ค่อนข้างจะแรงนะครับนะ แล้วก็ไปได้ดีทีเดียวนะครับนะคือเรียกว่าเปิดมาเช้านี้ก็ถ้าใครเห็นอยู่แล้วก็ หันมาดูทีก็บอกว่าตกใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันบวกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ SET เช้านี้ไปแตะนู่นนะฮะหนึ่งสามสี่ห้าจุดแปดหกครับบวกไปถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะจุดนะครับนะก็ถือว่าบวกได้เยอะทีเดียวนะครับหนึ่งสามสี่ห้านะครับนะแล้วก็การบวกของ SET เองก็แน่นอนก็บวกไปถึงสามสิบห้าจุดเนี่ย ถ้าดูจริงๆก็บอกตามเนื้อคือก็คงมาจาก DELTA นี่แหละนะครับนะที่เป็นตัวพา SET ขึ้นไปนะครับนะเพราะมีบางช่วงเขาบวกได้ถึงค่อนข้างจะแรงยี่สิบกว่าบาทมันที่เขาบวกขึ้นไปนะครับนะแล้วก็ทำให้บรรยากาศตลาดก็ดูคึกคักขึ้นมานะครับนะแต่อย่างว่าครับเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ ถึงจุดหนึ่งมันต้องมีคนเทคอยู่แล้วนะครับนะมันก็เลยมีคนขายซื้อลงมาด้วยนะครับนะเช้าวันนี้เองก็เลยมีภาพของการย่อตัวลงมาสำหรับตัวของอ่าของ SET นะครับนะช่วงอ่า ทำให้บรรยากาศตลาดก็ดูเหมือนกับถอยมาบ้างนะครับนะแต่ด้วย DELTA ยังบวกอยู่นะนะครับนะสุดท้าย SET ก็ยังปิดบวกอยู่เพียงว่าถอยระดับลงมาจากที่บวกอยู่เอ่อสามสิบเอ็ดจุดเนี่ยแล้วก็หรือว่าหนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยสุดท้ายลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หายไปร่วมสิบห้าจุดเลยนะนะครับนะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะแต่อย่างที่บอกครับว่าเช้านี้มันเปิดมามันบวกแรงกว่าที่มองเอาไว้เยอะเลยนะครับนะนะก็เลยบวกไปเพียงแค่ สิบหกจุดสองแปด จุดนะครับเสร็จเสร็จคือครึ่งเช้านะบวกไป สิบหกจุดสองแปด จุดนะแล้วก็วอลุ่มก็ สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับนะ อ่าก็ทำให้บรรยากาศทั้งหมดก็ถือว่าดูไงดียังดูโอเคอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าภาพของตลาดเองอาจจะดู ดูไงดีดูเหมือนกับว่ามีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับนะเพราะว่าดีดแรงๆเขาก็มีคนขายในเรื่องปกตินะฮะนะครับนะแล้วก็เช้านี้สุดท้ายก็ยังปิดบวกได้อยู่นะฮะแล้วก็ volume ก็ดูหนาตาขึ้นครับ สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับนะตัวนี้นำตลาดก็คือ DELTA ตัวหลักเลยนะฮะตัวอื่นเนี่ยวันนี้เองภาพตัวอื่นไม่มานะเช่นตัวกลุ่มแบงก์วันนี้ย่อตัวลงนะ commerce โรงพยาบาลขนส่งแล้วก็ท่องเที่ยวนะวันนี้อ่อนตัวลงนะครับนะก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วก็ว่าเออมันมีคนที่มองแบบเออไงดีนะเขาเรียกว่าไง ขายสวนออกมาก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าล็อกกำไรก็มีเหมือนกันนะครับนะนั้นเรามองตลาดต้องหมดที่บอกก็คือเราก็ต้องมองไว้หลายมุมนะครับนะคือถ้าขึ้นแล้วแน่นอนมันก็ดีแหละนะครับนะถึงว่าก็เทรดด้วยความระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยิ่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีแรงขายอยู่บนเยอะขึ้นนะครับนะแล้วก็วันนี้เองตลาดหุ้นเราได้ที่สองอย่างคือเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าตามติดตามข่าวสารมาเขาเรียกว่ามีสัญญาณออกมาความสัญญาณความคืบหน้าออกมานะครับนะเขาน่าจะคุยกันช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามดูแต่อย่างไรก็ตามครับก่อนจะถึงช่วงนั้นก็กลางสัปดาห์ก่อนเลยเฟสประชุมนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูเป็นยังไงนะครับนะครับเช้านี้ก็จบไปแบบเรียกว่าไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเพียงแต่ว่าใครเทรดอยู่ก็ต้องบอกระวังนิดนึงเพราะว่ามันเหวี่ยงค่อนข้างจะแรงครับบวกสี่สิบห้าลงมาเหลือบวกสามสิบอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะครับสำหรับช่วงบ่ายฮะก็ต้องบอกว่าจับตาดูอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เงื่อนไขเดียวคือ DELTA นะครับนะว่าสุดท้ายนั้นเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะครับนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาเป็นตัว lead ตลาดแล้วก็ผมยังเชื่อว่าบ่ายนี้จะเป็นตัว lead ตลาดเหมือนเดิมไปแหละนะครับเนี่ยเพียงว่าเราต้องมาดูกันว่าสุดท้ายเขาจะไปยืนตรงไหนสำหรับตัว DELTA นะครับนะจะไปยืนกลับไปขางบนไหมหรือทรงตัวหรือย่อตัวลงมาผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดเขาย่อตัวลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาจะจะสุดจะฉุดเซ็ตลงมาด้วยนะครับตัว DELTA นะฮะนะครับนะงั้นต้องติดตามดูระวังนิดหนึ่งนะครับนะแต่ทางเด็กเองเห็นเลยว่าวันนี้หุ้นตัวอื่นเนี่ยก็ เรียกว่าเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะคือมีทั้งบวกทั้งลบแต่ก็อยู่ในกรอบที่แคบๆไม่ได้หวือหวาอะไรตัวอื่นนะหุ้นตัวอื่นนะครับนะอันนี้เราต้องดูดูก็เลยต้องบอกว่าดูที่ DELTA เป็นหลักไว้เลยสบายนะครับนะถ้า DELTA ยืนอยู่ก็ก็คงจะบวกแบบนี้ไปนะครับนะถ้าขยับขึ้นต่อก็อาจจะเรียกสีสันแรงซื้อตังเข้าไปใหม่นะครับนะแต่ถ้าเกิด ทุบลงมาปุ๊บเนี่ยก็จะฉุดตลาดมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เองตลาดมันยังมีหนึ่งปัจจัยบวกก็คือต่างชาตินะเพราะว่าในช่วงที่ SET ขึ้นมาก่อนหน้าสี่วันแล้วก็ต่างชาตินั้นซื้อมาสี่วันปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเป็นเชิงของจิตวิทยาตลาดนะครับนะก็อย่างน้อยก็เห็นว่าต่างชาติยังอยู่นะครับนะแต่ถ้าเช้านี้ถ้าดูกันที่ค่าเงินบาทนะก็วันนี้รู้สึกจะอ่อนค่ามาหน่อยครับ สามสิบสองจุด หกห้า ฮะบาทต่อดอลลาร์นะครับนะนั้นต่างชาติก็ต้องดูกันว่าวันนี้จะซื้อต่อไหมนะครับนะแต่ผมดูทรงแล้วบอกตรงว่าดูยากนะเพราะตัวใหญ่วันนี้ไม่มานะครับนะนะเราก็เลยต้องติดตามดูกันนิดหนึ่งนะครับนะเราก็เลยเชื่อว่าแต่ก็ตามครับเราเชื่อว่าบาทนี้ SET ก็คงจะประคองตัวบวกได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าจะไปบวกอยู่ตรงไหนท่านเองนะครับนะแล้วก็ตามทรงแล้วเห็นเลยว่า SET เองเมื่อเช้ามาหนึ่งสามสี่ห้าปุ๊บเนี่ยมันใกล้หนึ่งสามห้าศูนย์ที่เรามองนะถือว่ามาเร็วมากนะครับนะนะแล้วก็ทำให้บรรยากาศเราถือว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ก็คงเป็น target ที่เรามองอยู่ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบได้เหมือนกันสำหรับช่วงสำหรับ SET ช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะ กลยุทธ์เราครับจะเป็นสถานการณ์เก็งรายตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับนะส่วนตัวหุ้นนะเราวันนี้เรามองตัวของธานีนะฮะ ครับนะฮะ ก็ถือว่าลงลงมาปรับฐานลงมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ราคาก็เริ่มจะเป็นสัญญาณเชิงบวกตรงที่ว่าเริ่มออกข้างๆนะครับเนี่ยเริ่มมีลุ้นเรื่องของการลุ้น rebound สำหรับตัวของธานีนะครับนะเราก็เลยมองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้น rebound เอาสักเท่าธานีนะครับนะก็ตอนช่วงนี้เรามองรับอยู่หนึ่งห้าเจ็ดนะตั้งมองหนึ่งหกสี่แล้วหนึ่งเจ็ดหกนะครับอันนี้มอง trading นะครับนะเพราะถือว่ามีเขียวแบบเนี้ยคือมีแดงแล้วมีเขียวกบออกมาได้เนี่ยผมว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับนะแล้วก็ดูจากไอไซก็มีลักษณะการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ volume ยังไม่มาอ่ายังไม่มากนะยังไม่มากนะครับนะถ้ายังไม่มากปุ๊บเนี่ยผมว่ามันยังเป็นสัญญาณเชิงบวกเพราะว่าหมายความว่ามันยังไม่ได้มีผลการเข้าไปไล่ราคาอะไรกันนั้นโอกาสที่จะลุ้น rebound เนี่ยน่าจะมีสูงทีเดียวนะครับนะอีกตัวคือตัวของคาวนะฮะ ซี อาร์ เอ ดับเบิลยู นะฮะอันนี้เป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มของ ดี อาร์ นะครับอ่าตัวนี้นะฮะ ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับนะอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเราถือว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างนะเพราะราคาหุ้นเนี่ยถือว่ามีการฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นนะครับนะแล้วเราเห็นทุกอย่างนะครับว่าช่วงนี้มีการพูดถึงอะไรครับพวกพวกกลุ่มชิปเอ่อพวก เอ ไอ อะไรเอ่ยนะครับนะอันนี้ทำเกี่ยวพวกไซเบอร์นะครับนะ security ต่างๆเนี่ยผมว่าเขาเองก็น่าจะมีโอกาสได้และนี้ส่งของการขยับตามเข้าไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ราคาหุ้นก็ถือว่าอยู่แข็งๆอยู่นะฮะนะครับนะส่งหุ้นทำ high นะครับนะงั้นเราถือว่าน่าจะมีโอกาสของการเรียกว่า rebound นะครับนะป้ายมองอยู่ สิบเจ็ดจุดหก ฮะแล้วก็ สิบแปดจุดห้า ครับรับอยู่ สิบหกจุดแปด สำหรับตัวของ ซี อาร์ ดับเบิลยู ดี แปดสิบ นะครับนะส่วนข่าวสารครับวันนี้ก็ถือว่ามีปัจจัยบวกอยู่เหมือนกันนะคือเรื่องของส่งออกบ้านเรานะฮะก็ถือว่า ขยายตัวได้ค่อนข้างจะดีฮะเดือนกันยายนนั้นขยายการส่งออกนั้นมีมูลค่า สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทฮะขยายตัวไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตลาดคาดไว้เพียงแค่ เจ็ดถึง เจ็ดจุดสอง นะโอ้นี่มัน สิบเก้า นะโตเป็นเท่าเลยนะครับนะสูงสุดในรอบ สี่สิบสอง เดือนฮะแล้วก็ยังเป็นการขยายตัวบวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบห้า ติดต่อกันนะครับนะแล้วก็มูลค่าการส่งออกก็สูงสุดในรอบ สี่ เดือนนะครับนะ ส่วนทางด้านของ การนำเข้าครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทอ่าผู้เพียล้านเหรียญ ยู เอส นะฮะนะครับนะขยายตัวมา สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับส่งผลให้เดือนกันยายนนั้นไทยเกินดุลการค้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ยู เอส นะครับนะส่วนเก้าเดือนแรกของปีนี้นะฮะก็การส่งออกก็ถือว่าขยายตัวนะฮะ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็การนำเข้านั้นขยายตัวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับนะเพียงแต่ว่าสัดส่วนของการส่งออกกับการนำเข้านั้นยังถือว่ายังขาดดุลนะครับเพราะว่าเก้าเดือนนี้ถือว่าขาดดุลอยู่ สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์นะครับนะก็ถือว่ายอดขาดดุลนั้นถือว่า drop ลงมานะครับนะเดี๋ยวเราดูกันต่อเพราะเขาบอกกันว่าถ้ายอดการส่งออกแบบนี้ยังขยายตัวได้ดีอย่างนี้อยู่เนี่ยปีนี้ไม่แน่นะไอ้การส่งออกบ้านเราเนี่ยจะโตกว่าที่มองไว้เยอะนะครับนะเพราะว่าเขาคาดไว้เพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเนี่ยก่อนหน้านะถ้าได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสเลย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เขาคาดการณ์กันนะครับนะแล้วก็ทางด้านของจีนวันนี้ก็มีการรายงานบริษัทอุตสาหภาคกำลังอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมของจีนครับพุ่งขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะในเดือนกันยายนนะฮะแล้วก็ รัฐบาลเองจีนก็มีการออกนโยบายควบคุมแล้วก็ การทำส่งอะไรนะเกี่ยวกับสงครามการค้าเขาแหละอเมริกานั่นแหละครับนะแล้วก็ช่วยลดแรงกดดันเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ผลิตบรรดาผู้ผลิตนะครับนะทำให้การกำไรกระตากำไรของตัวของอุตสาหกรรมเขาถือว่าเติบโตได้ดีสำหรับตัวจีนนะครับนะแล้วก็อย่างคือกระทรวงการคลังครับมี เปิดเผยรายงานครับการจัดเก็บรายได้รายได้รายได้นะเรื่องของกระทรวงการคลังครับเพราะว่าช่วงตุลาหกเจ็ดถึงกันยาหกแปดครับรัฐบาลจัดเก็บรายได้สุทธิอยู่ที่ สองจุดแปดสอง ล้านล้านบาทนะครับต่ำกว่าเป้าคือ หกจุดสี่สอง ล้านเออหมื่นล้านบาทนะฮะเก็บได้ สองจุดแปดสอง ล้านล้านนะฮะต่ำกว่าต่ำกว่าเป้าที่มาไว้คือ หกจุดสี่สอง หมื่นล้านบาทครับนะหรือว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ แต่ก็สูงกว่างบประมาณปีก่อนหน้านะครับนะ ศูนย์จุดเก้า ครับนะโดยกรมที่มีส่วนสำคัญนะแล้วก็ drop ลงมาครับคือกรมเอ่อนะฮะกรม สรรพสามิตนะครับแล้วก็กรมศุลกากรนะแล้วก็กรมสรรพากรนะสามกรมนี้ถือว่าเก็บรายได้นั้น drop ลงมานะครับนะก็จะมีผลให้รัฐบาลปีนี้เก็บเป้าไม่ได้เป้าเท่าไหร่นะครับนะคู่กันคือต่ำกว่าเป้านะฮะหกหมื่นกว่าล้านนะครับนะเอาละครับนี่คือสิ่งที่ข่าวที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับนะแล้วก็มาดูกันที่ตัวหุ้นกันหน่อยนะฮะ วันนี้ก็ DELTA ครับสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับนะก็ถือว่า บวกไปสิบเก้าบาทนะครับก็แน่นอนครับก็ร้อนแรงนะครับเช้านี้จริงๆแล้วไปไกลกว่านั้นนะฮะมีย่อออกมาบ้างนะครับนะเคแบงครับหนึ่งแปดหนึ่งลบไปสองบาทครับแล้วก็ตัวของปตทครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เสมอตัวนะครับนะส่วน เอส ซี บี ครับหนึ่งสามสองลบไปบาทห้าสิบครับแอดวานซ์สามหนึ่งสี่บวกหกบาทวันนี้จริงๆแล้วแอดวานซ์ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่มีผลกับ SET นะแต่เพียงว่าโดน DELTA กบนะครับเพราะว่า DELTA มันบวกแรงบวกเยอะนะครับนะแล้วมีผลกับ SET เยอะนะครับเดลต้าแอดวานซ์ก็เลยจริงๆเขาวันนี้ก็บวกเยอะนะหกบาทนะไม่ใช่น้อยนะเพียงว่าพอที่สัดส่วนปุ๊บเนี่ยมันโดนกระแสของ DELTA กบไปมันก็เลยดูเป็นว่า DELTA ดูเด่นกว่าเพื่อนนะครับนะแล้วก็ตัวถัดมาคือตัวของ DELTA วันนี้มีผลกระแสคือ สิบแปดจุดหกสอง จุดนะถือว่าเยอะทีเดียวนะครับนะ SET เช้านี้บวกไป สิบหกจุดสองแปดคิดเอาแล้วกันนะถ้าไม่มี DELTA มา SET ก็ติดลบนะครับนะแอดวานซ์ครับบวกไปหกบาทก็ หนึ่งจุดสามแปด จุดนะแล้วก็ตัวของ True ครับวันนี้บวกต่อฮะศูนย์ มาบวกมายี่สิบตังค์ครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ครับ ศูนย์จุดห้าสี่ จุดฮะแล้วก็ตัวของแคลคอมครับนี้ถือว่ากลับมาใหม่นะแคลคอมนะครับนะแต่อย่างว่าครับเช้านี้ก็โดยส่วนใหญ่ก็วิ่งตามกระแส DELTA กันไปนะครับนะแคลคอมวันนี้บวกมายี่สิบห้าตังค์ก็ ศูนย์จุดสอง จุดฮะแล้วก็ตัว โอ อาร์ ครับบวกมายี่สิบตังค์ก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุดนะครับนะก็คือพูดง่ายคือตัวอื่นถ้าไม่พูดถึง DELTA กับตัวแอดวานซ์นะ บวกไม่ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะก็บวกมานิดหน่อยนะครับนะตัวลงก็มีตัวของกรุงไทยแบงค์ที่ลงถูกตลาดนะลบไป ศูนย์จุดแปดสอง จุดเลยนะมี ซี พี เอ็น ลบสองบาทนะ ศูนย์จุดเจ็ด จุดนะแล้วก็ ซี พี โอ ลบไปเจ็ดสิบห้าตังค์นะฮะก็เกี่ยวกับวันนี้เองกลุ่มพวกค้าเอ่อพวกอะไรพวก commerce วันนี้จะลงนะฮะนะครับนะอาจจะมันก็ต้องมาอ่า ตั้งหลักกันใหม่แล้วก็ดูนโยบายของรัฐด้วยนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้คนอาจจะอ่าเรียกกันดีอยู่ช่วงการไว้ทุกข์อะนะครับนะอาจจะ อ่าไม่ active อะไรมากมายนะในเชิงของกิจกรรมอะไรต่างๆนั้นหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็เลยดูรู้สึกจะดูเงียบๆลงนะครับนะว่าไปนะครับนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในส่วนของเซ็ตเช้านี้นะครับนะคราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของ อะไรฮะในส่วนของ ตัวของ SET Fifty นะฮะว่ามองยังไงบ้างนะครับ สรุปตลาดของ Tfex ภาคเช้านะครับก็อยู่ที่ปิดครึ่งเช้าบวกไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะส่วนตัว SET ห้าสิบ ซี ยี่สิบห้าครับเช้านี้ปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งคู่กันเลยฮะนะครับนะแล้วก็โดยตัวหนึ่งคือ Delta Advance ตัว True และตัวถ่วงลงมาก็คือตัวของ ซี พี เอ็น กับ เอ โอ ที นะครับนะที่มีสินค้าเช่นพวก ยู เอส ดี ซี ยี่สิบห้า ครับปรับตัวขึ้นปรับตัวลงฮะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะส่วนทองคำนะ จี โอ แซด ยี่สิบห้า ครับก็บวกไป ศูนย์จุดสี่ ครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะฮะก็ทองคำถือว่ายังเป็นอะไรที่ active แล้วก็เรียกว่ามีสีสันอยู่ช่วงนี้นะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับนะเดี๋ยวต้องดูฮะดอกเบี้ยลงแล้วทองคำจะไปไหนต่อในช่วงนี้นะครับนะนั้นมองภาคบ่ายฮะเราเชื่อว่าจะคงมีแนวโน้มแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกต่อเนื่องนะครับนะโดยได้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นำโดย DELTA และกลุ่มสื่อสารแอดวานซ์เป็นตัว lead อยู่นะครับนะแล้วก็ถือว่าทันทีเองก็มีโอกาสทดสอบตัวของ Uptrend Channel ครับที่ แปดเจ็ดห้าถึงแปดแปดศูนย์ นะครับนะสำหรับตัวของ SET Fifty นะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับนะในเชิงกลยุทธ์ฮะเรามองตัวตัวของ SET ห้าสิบ ซี ยี่สิบห้าก่อนนะฮะ ก็ถือว่ายิงวันนี้ก็คือเขาทำ high นะ ลูกเปี้ยงเดียวไปเลยนะฮะเกือบถึงเกือบถึงแปดแปดศูนย์เลยนะครับนะก็ถือว่าทยอยปิด long ฮะต้นทุนแปดห้าศูนย์นะครับนะ ทยอยปิด long นะฮะเป้าทำกำไรเหนือแปดเจ็ดศูนย์ขึ้นไปนะฮะนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าบาทนี้จะทะลุขึ้นไปไหมถ้าถามว่าจะแรงไม่แรงดูที่ DELTA เลยแหละสำหรับตัวของ SET ตัว SET Fifty อะไรต่างๆนะครับนะส่วนถัดมาตัวหุ้นฮะ เป็นตัว True ฮะ ตัว future ตัว True นะฮะก็ถือว่าเปิด long ฮะเก็งกำไรครับเป้ามองไว้ สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สิบสองจุดสอง นะครับนะถือว่ายังมีโอกาสลุ้น rebound กันต่อสำหรับตัว True นะครับนะ Stop loss stop order อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับนะส่วนตัวค่าเงินครับ ยู เอส ดี ฮะ อ่าอันนี้เองก็ยังมองถือ short นะต้นทุน สามสิบสองจุดหกห้า นะครับนะนะแล้วก็เป้ามองที่ สามสิบสามจุดอ่าผู้นี้ เป้ามองที่ สามสิบสองจุดสาม นะแล้วก็สามสิบสองบาทนะครับเพราะเล่น short เราต้องเล่นขาลงนะครับนะ สามสิบสองจุดสามกับสามสิบสองบาทคือเป้าในการเล่นตัวของ ยู เอส ดี นะครับนะวาง short อยู่นะครับนะแล้วก็ stop order อยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าห้า นะครับนะก็ดูกันหน่อยนะผมว่าช่วงนี้บาทน่าจะดูแข็งนะน่าจะอ่อนลงมาเพราะดูแข็งลงมานะครับเพราะว่า ในแง่ของอะไรฮะการประชุมเฟดเนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วยเหมือนกันก็ตามดูกันต่อในส่วนนี้นะครับนะครับเรามาดูคำถามตอบดีกว่ามีคำถามตอบหรือไม่ฮะ โอเคครับถ้าในมีก็ส่งเข้ามาเข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้คำถามแรกคือตัวของศักดิ์นะฮะ อ่าตัวของ ศักดิ์นะฮะก็ถือว่าเอ่อแกว่งตัว เรียกไงดีนะ ลงมาแล้วแล้วก็ขยับออกข้างๆนะครับโดยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหลๆลงต่อนะฮะนะครับวันนี้ตัวที่แรงๆจะเป็นตัวของ เอ็น แคป นะครับที่ถือว่ามาแรงนะครับนะแต่ตัวศักดิ์เองผมว่าก็ดูโอเคเลยนะฮะว่าส่งหุ้นลงมาแล้วยืนๆเนี่ยเหมือนกับว่าตลาดมันกำลังพักตัวจากตัวใหญ่ไปเล่นหุ้นตัวเล็กบนเล่นกันอยู่หรือเปล่าเพราะวันนี้ตัวของสวัสดิ์ เอ็ม บี ซี พวกนี้ไม่ไม่มานะดูซึมๆนะครับนะงั้นตัวศักดิ์เองผมว่าถ้าดูตามส่งผมว่าเขาก็มีลุ้น rebound ต่อนะ มองแนวต้านอยู่ สามจุดหก แล้วตัวศักดิ์นะฮะ ก็ถ้าผ่านได้ก็มองไปสี่บาทนะครับนะก็ถือว่ายังยังเทรดได้นะนะครับตัวศักดิ์ ก็ดูส่งแล้วได้ลุ้น rebound มากกว่าที่วิ่งลงมานะครับนะแล้วก็เลยฮะฮาน่านะฮะฮาน่านะฮะ อ๋อนี่มีสองคำถามฮาน่าทุน ยี่สิบสี่จุดสอง ด้วยครับ โอ้นี่ก็ <laughs> คือต้องบอกว่าทุน ยี่สิบสี่จุดสอง นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะเพิ่งเข้ามานะครับนะตอนนี้เองก็อยู่ ยี่สิบสี่จุดสาม นะฮะก็ผมผมถือว่า ก็ยังลุ้น rebound นะแต่มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าอะไรเพราะประเด็นมันคือไอ้เจ้าตัว DELTA เนี่ยมันขึ้นแรงนะครับนะพอ DELTA มันขึ้นแรงมากปุ๊บเนี่ยมันต้องมีคำถามแล้วมันจะโดน take ตัวลงมาหรือเปล่านะครับนะถ้า DELTA มัน take ลงมาปุ๊บเนี่ยว่ากลุ่มนี้มันจะน่าจะมีโอกาสเอียงตามไปด้วยเหมือนกันนะครับนั้นเทรดช่วงนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะถ้าตัวของฮาน่าหรือ เค ซี อี ก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องดู DELTA ประกอบไว้ดีๆนะถ้าเขายืนได้ก็ยังโอเคถ้าเขายืนไม่อยู่เนี่ยคุณต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะก็เพราะจุดนี้เองก็มองรับอยู่ยี่สิบสี่นะต้านอยู่ยี่สิบห้าบาทตัวของฮาน่านะฮะ มองแบบนี้ผมก็เน้นขึ้นขายไปก่อนน่าจะดู safe กว่านะครับนะ แต่ว่ายี่สิบห้าเนี่ยผมว่าน่าสนใจในการขายนะตัวของฮาน่าเมื่อเช้าไปถึง ยี่สิบสี่จุดแปด เลยนะเห็นตอนบ่ายมาดูว่าจะเด้งหรือเปล่าถ้าเด้งปุ๊บเนี่ยอาจจะว่าต้องขายไปบ้างน่าจะดูโอเคอยู่สตัวฮาน่านะครับนะแล้วก็ตัวสวัสด์ฮะ สวัสด์วันนี้เองไม่มานะครับเพราะว่าเราก็นั่งดูอยู่เหมือนกันแต่ไม่มาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่ได้เสียทรงอะไรฮะสวัสด์นะช่วงนี้ก็มองอยู่นี้เลยฮะรับอยู่ยี่สิบเก้าบาทนี่แหละนะต้านเรามองไว้สามสิบเอ็ดนะฮะ ผมยังเชื่อว่าเป็น sideway นะ sideway ที่ค้างอยู่บนตัวสวัสด์นะก็บอกว่าคือยังมีโอกาสลุ้น rebound ไปนะครับกลับไปหาบทใหม่ถ้าใหญ่มองที่สามสิบสามนะครับนะแล้วก็ เอ โอ ที ฮะ ช่วงนี้ เอ โอ ที ดูซึมๆนะ ก็อาจจะติดอะไรฮะเหมือนกับว่าเอ๊ะ อ่า ท่องเที่ยวเราจะฟื้นได้หรือไม่หรือคือคักหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับนะอันนี้ก็มองตรงนี้เลยสำหรับตัวของ เอ โอ ที ก็สามสิบเก้าบาทเป็นแนวรับหลักนะฮะ เอ โอ ที ครับซึ่งจริงแล้วผมว่าผมก็ยังมองเชิงบวกนะผมว่าถ้าลงมานี่ผมมองนะจะในการตั้งรับนะถ้าลงนะ สามเก้าสามเจ็ดนี่แหละถือเป็นแนวรับอยู่สตัว เอ โอ ที ตั้งรับข้างล่างน่าสนใจแล้วก็รอจังหวะ rebound แล้วก็ขายเล่นรอบไปนะครับนะ อ่าแล้วก็อะไรเอ่ยรู้สึกว่าคำถามวันนี้จะหมดแล้วนะฮะ โอเคถ้าหมดแล้วผมก็คงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ